สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้กันนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะ พับเข้ามาประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้และหลังจากนั้นเราก็จะมาทำฐานสีเพื่อเก็บเหรียญกันนะคะ ทำฐานสีเลยค่ะห่วงที่ 1 ห่วงที่ 2 เอาห่วงที่ 2 คล้องห่วงที่ 1 แบบนี้นะคะอ่ะแม่นิดมองไม่เห็นโอเคได้แบบนี้ ห่วงที่เส้นที่เป็นเส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่ 3 ค่ะนำมาคล้อง เส้นที่ 2 ไว้แบบนี้ เส้นที่ 4 ค่ะทำเป็นห่วงนะคะตรงรอยพับ นำมาสอดเข้าห่วงที่ 1 แบบนี้ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้แล้วล้วงเข้าตรงกลางควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่ 3 มาไว้ตรงนี้นะคะ ทำให้กระชับเข้ามาค่ะ ขั้นตอนถัดไปใส่เหรียญค่ะ พับเส้นสั้นนะคะเส้นเดียวพับลงมาเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 พับทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 พับทับเส้นที่ 2 นะคะ และเส้นที่ 4 ทางนี้ค่ะ พับเฉียงพับแล้วก็สอดค่ะ ลึบ เรียบร้อยพลิกกลับด้านมา เส้นสั้นนะคะสอด ให้กระชับค่ะ กดให้เป็นรอยพับไว้เลยก็ได้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ เสร็จเดี๋ยวนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ ก็จะเป็นเหลือด้านเส้นยาว ทำแบบนี้นะคะ แบบนี้และสอดลอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ดึง ให้กระชับพอดีค่ะไม่แน่นมากนะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง4ด้านเลยค่ะ เรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนถัดไปค่ะเราจะทำเกสรตรงกลาง เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะจับริบบิ้นแบบนี้ค่ะ จับแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะแล้วก็สอดลอดมา ปลายริบบิ้นออกด้านนี้ ค่อยๆดึงตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสามเหลี่ยมนะคะเห็นชัดไหมเอ่ย วันนี้นั่งพับในห้องมันร้อนมากค่ะข้างนอกนั่งไม่ได้เลย จับแล้วก็โยกแบบนี้ค่ะ แสงไฟอาจจะ เปลี่ยนไปนะคะ แบบนี้ เส้นถัดไปค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ มานั่งพับอยู่ในห้องนอนพี่เค้กเปิดแอร์เย็นฉ่ำอยู่ ก็เลยมาขอพับด้วย ไหนเอาอะไรมาโชว์ เอ้าเขาชื่ออะไรคะ
Yellow
น้องเยลโล่พับเองเหรอ
ปั้นเองค่ะพี่พับค่ะมา
โอ้ ปั้นเองเอาวางไว้ตรงนี้นะ
โอเค
จ้ะเสร็จแล้วเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะเตรียมริบบิ้นกากเพชรใสหรือว่า เนื้อทรายธรรมดาก็ได้ความยาวอยู่ที่13เซนติเมตรนะคะ กากเพชรใสกากเพชรทึบได้หมดค่ะแล้วเราก็มาสอดค่ะ แบบนี้นะ หันด้านไหนก็ได้ค่ะเพราะว่า มันไม่ได้โชว์ลายมากเนาะ ให้ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน เพื่อความแน่นเนาะ สอดจะสอดจากด้านนี้ไปหรือสอดจากด้านนี้มาก็ได้ แต่แนะนำนะคะถ้าจะให้ง่ายก็คือด้านที่เป็นกากเพชร สักๆมืออยู่ด้านนี้เพราะเวลาสอดมันจะได้ไม่หนืดเนาะ สอดมาเลยให้ครบ สอดออกมา เราลองทำกันดูว่าจะสวยไหม โอเคได้แบบนี้แล้วนะ กล้องก็ไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่ ทีนี้เราเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ไม่ได้พาจับแบบนี้ จับม้วนลงบิดลงด้านล่าง นะคะ นี่จับแบบนี้เนาะ แล้วก็บิดลงด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึงให้ชิดๆหน่อยเนาะก็เหมือนเอาลงไปสอดในตรงสามเหลี่ยมนี้เนาะ ถ้าไม่สอดตอนสุดท้ายเรากดลงก็ได้พอได้แบบนี้เนาะก็บิดขึ้นมาค่ะทีนี้ ด้านนี้บิดลงด้านนี้บิดขึ้น นะ แล้วก็สอดค่ะบิดอย่างนี้นะ แล้วก็สอด ไปใต้เส้นสีเขียว ตัวนี้ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ริบบิ้นออกมาหรือยัง ออกมาแล้วนะคะ เขาออกมาตรงนี้นี่ด้านล่างกดไว้ด้วยตรงนี้ ตรงนี้กดไว้โอเครู้แล้วอันนี้จะออกมาด้วย โอเค ค่อยๆดึงค่ะอันนี้ ปึ๊บนี่ค่ะเขาจะได้หน้าตาแบบนี้แล้วก็ มากดเขาไว้เหมือนเดิมเมื่อกี้เด้งออกเนาะ นี่ค่ะ ม้วนลงแล้วก็สอดไปตรงที่เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ม้วนขึ้นมาแล้วก็สอดลอดออกมาตรงนี้ ดูอีกทีนะคะ ด้านนี้จับประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ จับริบบิ้นกากเพชร ม้วนลง กดชิดๆเข้าไปใต้เกสร แล้วก็ม้วนขึ้นนะคะ แล้วก็จับสอดค่ะ สอดลอดสีเขียวนะ สอดมาเลย เห็นไหมปลายริบบิ้นอยู่ใต้ตรงนี้ทีนี้เราก็กดไว้เพื่อไม่ให้เขาถอยออกมาด้วย เบาๆ เห็นไหมคะ ได้แล้ว โอเค ไม่รู้จะมืดไหม เพราะว่าไฟในห้องมีดวงเดียวนะ ไฟในห้องนอนมีดวงเดียว ไม่เหมือนไฟที่ห้องที่แม่นิดพับประจำเนาะ มันจะมีไฟหลายดวง มันก็จะสว่างไง บิด ค่อยๆดูนะคะทุกคน ต่อไปค่ะ กดไว้ แล้วก็บิดขึ้นมา ตัดริบบิ้นส่วนเกินสีเขียวออกก่อน จะได้หน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วเราทำกลีบด้านล่าง บิดขึ้นมา เอาไปคล้องสามเหลี่ยมด้านล่างเนาะ อ้อมมาค่ะ แล้วก็บิดลงนะคะ แล้วก็สอดลอดเกสรสามเหลี่ยมไปเลยนะคะ ถ้าใครสอดไม่ได้สอดไม่ถนัดต้องใช้เขาเรียกว่าแหนบนะคะ ปากคีบช่วย ปลายริบบิ้นออกมาทางนี้ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ดูอีกทีนะ บิดแล้วก็อ้อมสามเหลี่ยมด้านล่าง แล้วก็บิดลง แล้วก็สอดออกมา ออกมาด้านนี้นะคะ บิดอ้อมสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็บิดลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆสอดออกมา สุดท้ายแล้ว เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาด้านบนกลีบแรกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สอดนี่ สอดด้านบนกลีบแรกนะคะ แบบนี้ ตัดนะคะ ใครน่ารักมาก